ครับ สวัสดีครับ คนเมืองตากสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ พบกันเป็นประจำเนาะ กับ ลุงไก่นะครับ ดีใจกับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ รัฐบาลออมสินนะครับที่ผ่านมาแล้วก็ แตกไปนะครับเนาะเด้งเด้งเด้งนะครับ รัฐบาลออมสิน งวดวันที่ 16 กันยา 68 นะครับ สูตรคำนวณแนวทางคนเมืองตากเนาะก็แตกไปนะครับ ชุดวิน ก็เด้งเด้งเด้งนะครับ ชุดเจาะก็ เข้าเนาะ ตัวออกกำลังครับสายแล่นสายเมื่อยสายออกกำลังกายก็มาเต็มๆนะครับเนาะ นะ มาตามต่อวันนี้นะครับว่า จะได้ตัวไหนนะครับ สูตรคำนวณนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับเด้อไม่เข้าตลอดแล้วก็ไม่หลุดตลอดเนาะ
เน้นไปที่ชุดวินนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าสูตรของลุงไก่คนเมืองตากจะเน้นไปที่ชุดวินค่ะ
ครับ เน้นชุดวินครับไม่ได้เน้นตัวเจาะเนาะ ที่ลุงไก่เจาะให้บางครั้งก็อาจจะเจาะเข้าบางครั้งก็ไม่เข้านะครับ
ค่ะ
แต่สำหรับชุดวิน ไม่พลาดนะครับ
ค่ะน้อยที่จะพลาด
ครับ เปอร์เซ็นต์มาสูงนะครับชุดวินเนาะ ชุดเต็มนะครับชุดวิน จับสมุดปากกาพร้อมๆกันนะครับเนี่ย ชุดวินนะครับคุณลุงไก่เหมือนเดิมนะครับให้ไว้5ตัวเนาะ7 2 5 6 1นะครับ7 2 5 6 1เนาะ จะเน้นนะครับลุงไก่จะเน้นไปที่ชุดวินนะครับเด้อไม่เน้นตัวเจาะนะครับตัวหลักเด่นรูดวิ่งฟันเม็ดเดียวตัวเดียวแข็งๆเนาะเด่น6รูด6วิ่ง6นะครับ สายแล่นสายเมื่อยสายออกกำลังกายนะครับเนาะ6นะครับเด้อ ลุงไก่เจาะให้6คู่6หางนะครับ6 1 6 2 6 5 6 7 2 5แล้วก็27นะครับ อ่ะดูพร้อมๆกันครับ ชุดวินนะครับเด้อ ลุงไก่ให้ไว้ชุดเดียวนะครับได้ทั้งรัฐบาลแล้วก็ออมสินเนาะ ลุ้นออมสินก่อนนะครับออมสินมาก่อนเนาะ สำหรับ งวดที่ผ่านมาก็ออมสินก็เข้าไปที่ตัวออกกำลังนะครับ8เนาะ ตัวเจาะไม่มาครับ ชุดวินลุงไก่ให้ไว้7 2 5 6 1นะครับ7 2 5 6 1นะครับเด้อ ตัวออกกำลังกายนะครับ6นะครับ6 6 1 6 2 6 5 6 7 2 5 2 7นะครับ เห็นไหมครับเด้อ
เน้นที่ชุดวินนะคะท่านผู้ชมท่านใดไม่ชอบที่ลุงไก่จับคู่ให้ก็นำชุดวินไปจับคู่ใหม่ได้ค่ะ
ครับ อยากถูก2ตัว3ตัวนะครับอยู่ที่ชุดวินเนาะ
ค่ะ
แต่ลุงไก่ไม่ได้จับ3ตัวให้นะครับ แต่มีตัวชอบอยู่นะครับ
จับตัวชอบให้ FC หน่อยได้ไหมคะ จับตัวชอบให้ FC ค่ะ เป็นตัวชอบนะคะของลุงไก่ ซึ่งท่านผู้ชมไม่ชอบชุด3ตัวที่ลุงไก่จับให้ก็ ท่านผู้ชมก็นำชุดวินไปจับสลับตำแหน่งกันได้เลยค่ะ
ลุงไก่จะชอบตัวนี้เนาะ ใครชอบตัวไหนก็
ค่ะ
จับเอานะครับแต่ลุงไก่ชอบตัวนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะเป็นตัวชอบของลุงไก่นะคะ
ครับมาไม่มาก็ไม่รู้ละแต่
ค่ะ
ลุงไก่ชอบไปก่อนนะครับ
ค่ะ
765เนาะ
ค่ะ
ครับ ก็คลิปนี้เนาะ ลุงไก่ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะครับมีแนวทางเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ ถูกผิดก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะ แนวทางนะครับเด้อมีเข้ามีหลุดนะครับคำนวณนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ
ค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้เนาะลุงไก่ขอจบที่นี้นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ คนเมืองตากนะครับ1ไลค์1แชร์คือกำลังใจครับสวัสดีครับเฮงๆปังเด้อ
ค่ะสวัสดีค่ะ